สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ อย่าลืมกดให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้ค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาที่ช่องแล้ว ก็สามารถกดดูที่ playlist ของช่อง อยู่ที่มุมบนขวามือตรงนี้นะ แล้วก็เลือกดูคลิปตามหัวข้อที่สนใจได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ฝ้ายจะแบ่งปันเรื่องเปิดขายพันธบัตรออมทรัพย์ สบม.ผ่านแอปเป๋าตังค่ะ เรามาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ การจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์รุ่น วอลเล็ต สบม.ของกระทรวงการคลัง ในปีงบประมาณนี้ค่ะ ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 แล้วนะคะ วงเงินจำหน่ายไม่เกิน 5,000 ล้านบาท รุ่นอายุ 4 ปี อัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละ 1.7 ต่อปีนั่นเองค่ะ ซึ่งเปิดขายหน่วยละ 1 บาทนะคะ ซื้อผ่านแอปเป๋าตังได้เลยค่ะ สะดวกง่ายไม่ต้องไปที่สาขานะคะ ซื้อได้ตลอด 24 ชั่วโมงด้วย ซึ่งระยะเวลาการจำหน่ายก็จะเริ่มตั้งแต่ 25 สิงหาคมนี้เป็นต้นไปถึง 11 กันยายนค่ะ ก็ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนั่นเองนะคะ สามารถลงทะเบียน Wallet สบม.ได้เลยค่ะ ผู้มีสิทธิ์ซื้อถามว่าเป็นใคร ก็เป็นบุคคลธรรมดาที่ถือสัญชาติไทยค่ะ ที่มีอายุ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ส่วนผู้ที่มีอายุไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์ จะต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครองก่อนการที่จะไปซื้อพันธบัตรได้ที่สาขากรุงไทยเท่านั้นนะคะ นี่คือของผู้ที่อายุไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์ จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครอง และต้องซื้อผ่านสาขาของกรุงไทยเท่านั้นนะคะ ส่วนวงเงินซื้อขั้นต่ำ 100 บาท ไม่เกินขั้นสูงก็คือ 5 ล้านบาทนั่นเองค่ะ ซึ่งซื้อเพิ่มได้ครั้งละ 100 บาท โดยไม่จำกัดจำนวนครั้งในการซื้อนะคะ จ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 งวดค่ะ งวดแรกคือ 25 กุมภาพันธ์ งวดที่ 2 25 สิงหาคมของทุกปีนะคะ ส่วนวันครบอายุไถ่ถอนก็คือวันที่ 25 สิงหาคม 2567 นั่นเองค่ะ ก็คือ 4 ปีนะคะ ซึ่งการทำธุรกรรมหลังการซื้อก็สามารถทำได้ตั้งแต่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 หรือว่า 25 กุมภาพันธ์ปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ โดยดำเนินการผ่าน Wallet สบม ช่องทางการจำหน่าย Wallet สบม บนแอปพลิเคชันเป๋าตังนั่นเองค่ะ ส่วนนี้คือคำเตือนที่ทุกคนน่าจะทราบดีอยู่แล้วในเรื่องของการซื้อพันธบัตรก็ถือว่าเป็นการลงทุนแบบหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นลงทุนค่อนข้างสั้น แล้วก็ผลตอบแทนค่อนข้างดีทีเดียวนะคะ น่าสนใจเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกสำหรับผู้ที่อยากจะออมเงินนั่นเองค่ะ ลงทุนต้องทำ ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนการตัดสินใจลงทุนค่ะ ใครที่เคยซื้อพันธบัตรอยู่แล้วก็จะคุ้นเคยกับข้อความคำเตือนนี้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นก็สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่เราจะซื้อได้ แล้วก็ซื้อได้แบบง่ายๆ ด้วยการลงทะเบียน Wallet ผ่านแอปเป๋าตังนั่นเองค่ะ เมื่อเราจะซื้อเราก็เข้าไปที่แอปเป๋าตังนะคะ แอปนี้นะ ดาวน์โหลดมาใช้งานฟรีได้เลยนะคะ ดาวน์โหลดมาเสร็จปุ๊บ ลงทะเบียนแอปเป๋าตังให้เรียบร้อย จากนั้นเข้าแอปเป๋าตังค่ะ แล้วก็เข้ารหัสพินของเราให้เรียบร้อยนะ จากนั้น ก็จะเข้ามาที่หน้าแรกของแอป เราก็เลือกมาที่ Wallet สบม เลยค่ะ กดเข้าไป แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ เห็นไหมคะ เขาก็จะบอกเลยว่า Wallet สบม ลงทุนพันธบัตรออมทรัพย์หน่วยละ 1 บาทนะคะ ซึ่งเขาบอกรายละเอียดตรงนี้เอาไว้ ซึ่งลงทุนง่าย เห็นไหมคะ ขั้นต่ำซื้อเพียง 100 บาท จะซื้อกี่ครั้งก็ได้นะคะ แต่ว่าสูงสุดได้ไม่เกิน 5 ล้านบาทนั่นเอง ซึ่ง อายุ 15 ปีขึ้นไปลงทุนได้ค่ะ แต่ถ้าอายุ 15 ปีไม่ถึง 20 ปีบริบูรณ์ จะต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครอง แล้วก็ต้องซื้อผ่านสาขาของกรุงไทยเท่านั้นนะคะ ถ้านอกเหนือจากนั้นก็สามารถซื้อผ่านแอปได้เลยค่ะ ผลตอบแทนเป็นไงคะ ผลตอบแทนสูง พร้อมความมั่นคงสูงสุด รับดอกเบี้ยเข้า Wallet ทันทีปีละ 2 ครั้งตามที่ฝ้ายบอกรายละเอียดไปก่อนหน้านี้นะ ก็ง่ายๆนะคะ ดูข้อมูลการซื้อพันธบัตรในแอปได้ทันทีค่ะ โดยสามารถเรียกดูข้อมูลพันธบัตรที่เราถืออยู่ผ่านเมนูพันธบัตรของฉันได้เลยนะคะ ง่ายๆ เมื่อทุกคนอ่านข้อมูลหรือว่าศึกษาข้อมูลมาแล้วแล้วอยากจะซื้อก็สามารถสมัคร Wallet ตรงนี้ได้เลย พื้นที่ด้านล่างสีฟ้าตรงนี้ กดเข้าไปสมัคร Wallet สบม ให้เรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็ทำตามขั้นตอนที่ระบบเขาแจ้งขึ้นมานะคะ ให้กรอกข้อมูลส่วนตัวอะไรลงไปก็กรอกให้ครบถ้วน เขาให้ยืนยันก็ต้องยืนยัน เขาให้ยินยอมก็ต้องยินยอมเท่านั้นนะคะ เพราะถ้าไม่กดยินยอมจะไปต่อไม่ได้นะ ก็ลงทะเบียนให้สำเร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถซื้อผ่านแอปได้อย่างง่ายๆเลยนะคะ ทุกวันนี้ง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วคลิกแล้วล่ะค่ะสำหรับใครที่อยากจะออมทรัพย์ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง Natcha Channel เอาไว้ให้เป็นรูปกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ฝ้ายนำมาแบ่งปันให้กับทุกคนที่กดติดตามช่อง Natcha Channel ไว้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ